เคยไหมครับ ที่จู่ๆก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วความเงียบของห้องสี่เหลี่ยมในเมืองใหญ่ ก็กลับทำให้เสียงในหัวของคุณดังกว่าปกติคำถามมากมายถาโถมเข้ามาแบบไม่ได้นัดหมาย ปีนี้เราจะรอดไหม งานที่ทำอยู่จะมั่นคงแค่ไหน หรือถ้าพรุ่งนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปกระทันหัน เราจะรับมือกับมันไหวหรือเปล่า มันไม่ใช่ความกลัวที่ไม่มีเหตุผลเลยครับ แต่มันคือสัญชาตญาณของคนที่ต้องแบกรับชีวิตไว้บนบ่า ท่ามกลางโลกที่หมุนเร็วจนน่าเวียนหัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองใหญ่ใจบาง สถานีหยุดพักฮีลใจสำหรับคนเมืองให้มีแรงสู้ต่ออย่างเข้าใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือปี สองพันยี่สิบหก ตัวเลขที่เมื่อก่อนเราเคยรู้สึกว่ามันดูเป็นอนาคตที่ไกลแสนไกล แต่วันนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วครับ ในวันที่ปฏิทินเปลี่ยนผ่าน หลายคนอาจจะกำลังตื่นเต้นกับเป้าหมายใหม่ กับความหวังใหม่ๆ แต่ผมเชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยครับ ที่ในลึกๆของใจกลับรู้สึกหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม ความรู้สึกที่ว่าเราต้องสู้อีกแล้วเหรอ หรือความรู้สึกที่ว่าปีนี้จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรมาทดสอบจิตใจเราอีกไหม เราอยู่ในยุคที่คำว่าความไม่แน่นอน กลายเป็นเพื่อนสนิทที่เราไม่ได้อยากคบหา แต่ก็สลัดไม่หลุดเสียที ข่าวสารที่ไหลผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือทุกเช้า เรื่องเศรษฐกิจที่ผันผวน เทคโนโลยีที่เข้ามาแทนที่ โรคระบาดที่สอนให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรจีรัง สิ่งเหล่านี้มันค่อยๆกัดเซาะความมั่นใจของเราไปทีละนิดครับ จนบางครั้งการมองโลกในแง่ดีแบบซื่อๆ แบบที่เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ดีเอง กลับกลายเป็นยาขมที่กลืนไม่ลงอีกต่อไป คนเมืองอย่างเราถูกสอนมาตลอดใช่ไหมครับ ว่าให้ตั้งเป้าหมายให้ชัด ให้โฟกัสที่จุดหมายเดียว ให้ทุ่มเทสุดตัวกับแผนหลักที่เราวางไว้ เราถูกปลูกฝังความเชื่อเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด ว่าถ้าเราคิดบวก สิ่งดีๆก็จะเข้ามา ถ้าเราเตรียมแผนสำรอง แปลว่าเรากำลังแช่งตัวเองให้ล้มเหลว แปลว่าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองมากพอ ความคิดชุดนี้ล่ะครับ ที่มันกำลังทำร้ายเราอย่างเงียบๆ ลองจินตนาการถึงภาพของคนที่กำลังเดินไต่ลวดบนตึกสูงดูนะครับ การบอกให้เขามองไปข้างหน้าอย่างเดียว โดยไม่ต้องสนใจตะข่ายรองรับด้านล่าง อาจจะฟังดูฮึกเหิม ฟังดูเป็นคำคมที่เท่ แต่ในความเป็นจริง ลมบนตึกสูงมันแรงเสมอครับ และขาของเราก็มีวันที่จะอ่อนล้า การไม่มีตะข่ายรองรับไม่ได้ทำให้เราเดินเก่งขึ้นครับ แต่มันทำให้เราเดินด้วยความหวาดระแวง ทุกย่างก้าวจะเต็มไปด้วยความเกรง และความเกรงนี่เองครับ ที่มักจะทำให้เราเสียสมดุล ความเข้าใจผิดที่เจ็บปวดที่สุดของคนวัยทำงานในยุคนี้คือ การคิดว่าการเตรียมตัวรับมือกับเรื่องร้ายๆ เท่ากับการมองโลกในแง่ร้าย เราเลยพยายามฝืนยิ้ม พยายามบอกตัวเองหน้ากระจกว่า ฉันเก่ง ฉันทำได้ ทั้งที่ข้างในใจสั่นไหวไปหมด เรากลัวว่าถ้าเราเริ่มคิดถึงแผน สอง หรือแผน สาม มันจะเป็นการยอมรับไกลๆว่าแผนแรกของเราไม่ดีพอ เรากลัวว่าคนรอบข้างจะมองว่าเราขี้กังวล ตีตนไปก่อนไข้ หรือเป็นคนที่ไม่รู้จักปล่อยวาง แต่ผมอยากจะชวนคุณมองมุมใหม่ครับ ท่ามกลางตึกสูงเสียดท้ายและแสงไฟที่ไม่เคยหลับไหลของเมืองนี้ ความเปราะบางไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย และการเตรียมพร้อมรับแรงกระแทกก็ไม่ใช่ความขี้ขลาด แต่มันคือความเมตตาที่เรามีต่อตัวเอง ลองนึกย้อนกลับไปในปีที่ผ่านๆมาดูสิครับ กี่ครั้งแล้วที่เราเจ็บหนัก เพราะเราเชื่อหมดใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามแผน กี่ครั้งแล้วที่เราต้องนอนร้องไห้เงียบๆคนเดียว เพราะเมื่อแผนหลักพังครืนลงมา เราไม่เหลือที่ยึดเหนี่ยวอะไรเลย เราล้มลงบนพื้นคอนกรีตแข็งๆ โดยไม่มีฟูกนุ่มๆมารองรับ ความเจ็บปวดในวันนั้นมันไม่ได้เกิดจากความล้มเหลวหรอกครับ แต่มันเกิดจากความไม่เผื่อใจและความไม่พร้อมที่จะล้ม ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ โลกอาจจะหมุนแรงกว่าเดิม พายุอาจจะมาในรูปแบบที่เราคาดเดาไม่ได้ การที่เราจะเริ่มหันมาคุยกับตัวเองเรื่องแผนสำรอง เรื่องทางหนีทีไล่ ไม่ใช่เพราะเรากำลังจะแพ้ครับ แต่เพราะเรารักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองต้องเคว้งคว้างกลางอากาศหากพายุมาถึง ความหนักอึ้งที่คุณแบกอยู่ตอนนี้ ส่วนหนึ่งมันมาจากการที่คุณพยายามแบกโลกทั้งใบไว้ด้วยมือเดียวหรือเปล่าครับ มือที่เกาะกุมแผนการเดียวไว้แน่นจนเส้นเลือดปูดโปน เพราะกลัวว่าถ้าปล่อยมือหรือแบ่งมือไปจับอย่างอื่น ทุกอย่างจะพังทลาย ความจริงที่อธิบายได้โดยไม่โทษใครก็คือ โลกใบนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เราควบคุมได้ทุกอย่างครับ เราควบคุมเศรษฐกิจไม่ได้ เราควบคุมการตัดสินใจของเจ้านายไม่ได้ เราควบคุมเทรนด์ของโลกไม่ได้ สิ่งที่เราพอจะทำได้คือ การจัดท่าทางของตัวเองให้พร้อมรับแรงประทะที่จะเข้ามา ไม่ว่าเบาหรือหนัก
การมีแผนสำรอง หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า แผน B แผน C มันไม่ใช่การทรยศต่อความฝันในแผน A หรอกครับ แต่มันคือการสร้างความอุ่นใจ ให้เรากล้าที่จะลุยในแผน A ได้อย่างเต็มที่ต่างหาก คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าคนที่กล้าเสี่ยง คนที่กล้าทำอะไรใหม่ ๆ มักไม่ใช่คนที่บ้าบิ่น แต่เป็นคนที่มีหลังพิงที่แข็งแรง เขารู้ว่าถ้าก้าวนี้พลาด เขายังมีอีกทางให้เดิน เขายังมีข้าวกิน เขายังมีที่ซุกหัวนอน เขาจึงกล้าที่จะกระโดดได้ไกลกว่าคนอื่น ดังนั้น การที่คุณเริ่มรู้สึกกังวล เริ่มตั้งคำถามว่า ถ้าตกงานจะทำยังไง ถ้าเงินก้อนนี้หมดจะหาจากไหน หรือถ้าโปรเจกต์นี้ล่มจะไปทางไหนต่อ ขอให้รู้ไว้เถอะครับว่า คุณไม่ได้กำลังจิตตก คุณไม่ได้กำลังดึงดูดเรื่องร้ายๆเข้ามาหาตัว แต่คุณกำลังทำหน้าที่ของผู้ปกป้องดูแลจิตวิญญาณของตัวเองอย่างดีที่สุด คุณกำลังเป็นผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของตัวเอง ท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ เสียงสะท้อนของไซเรนรถพยาบาลที่ดังแว่วมาไกลๆ หรือเสียงรถไฟฟ้าขบวนสุดท้ายที่กำลังวิ่งผ่านไป อาจจะกำลังย้ำเตือนเราว่า ชีวิตมันดำเนินไปตามจังหวะของมัน และไม่มีใครการันตีได้ว่า พรุ่งนี้เช้า ถนนเส้นเดิมที่เราขับรถผ่านทุกวัน จะยังเหมือนเดิมหรือเปล่า การยอมรับความจริงข้อนี้อาจจะฟังดูเจ็บปวดในช่วงแรก เหมือนเราต้องยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่จริงๆ แล้วมันคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางใจครับ เมื่อเราเลิกคาดหวังว่า โลกต้องใจดีกับเราตลอดเวลา เราจะเริ่มหันกลับมาสร้างเกราะป้องกันภัยให้ตัวเอง และเกราะป้องกันภัยนี้แหละครับ ที่จะทำให้ปี สองพันยี่สิบหก นี้ เป็นปีที่เรายืนหยัดได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าลมจะพัดแรงแค่ไหนก็ตาม ลองหลับตาลงช้าๆนะครับ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองวางความเชื่อเก่าๆที่บอกว่า ต้องคิดบวกเท่านั้นถึงจะรอดลงไปก่อน วางมันไว้ข้างๆตัว แล้วลองถามใจตัวเองดูจริงๆว่า ที่ผ่านมาการพยายามคิดบวกแบบฝืนๆ มันทำให้เราเหนื่อยแค่ไหน มันเหมือนเรากำลังหลอกตัวเองว่า แผลที่แขนมันไม่เจ็บ ทั้งที่เลือดกำลังไหลซิบๆอยู่หรือเปล่า ความเข้มแข็งไม่ใช่การยืนยิ้มท่ามกลางพายุแล้วบอกว่าฝนไม่ตก แต่คือการกางร่ม ใส่เสื้อกันฝน แล้วเดินฝ่าพายุไปอย่างระมัดระวังต่างหาก ซึ่งการเตรียมร่มและเสื้อกันฝนก็คือสิ่งที่เรากำลังจะคุยกัน นั่นคือการเตรียมแผนสำรองให้กับชีวิต ในแบบที่ไม่ตึงเครียด แต่ทำให้ใจเบา ในความมืดของค่ำคืนนี้ ให้ความกังวลของคุณได้มีที่ระบายออกมาบ้างเถอะครับ อย่าเก็บกดมันไว้ด้วยคำว่า ต้องเข้มแข็ง อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความไม่มั่นคงนั้น สัมผัสมัน ยอมรับมัน เพราะเมื่อคุณยอมรับได้ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณจะเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่ซ่อนอยู่ในความกลัวนั้น และเมื่อใจเริ่มนิ่งลง เมื่อลมหายใจเริ่มกลับมาเป็นจังหวะปกติ เราจะค่อยๆ มาจัดระเบียบความคิดกัน ไม่ใช่เพื่อควบคุมโลก แต่เพื่อประคองใจเราให้พร้อมสำหรับการตื่นมาเจอแสงแดดของเช้าวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าแสงแดดนั้นจะจ้า หรือจะหม่นหมองเพียงใด การมีแผนสำรองไม่ใช่เรื่องของคนขี้แพ้ แต่มันคือศิลปะของการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ ที่ซึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ในชั่วพริบตา มันคือความลับของคนที่ยังยิ้มได้ แม้ในวันที่ท้องฟ้าไม่เป็นใจ และใน part ต่อไป เราจะมาดูกันครับว่า การเตรียมใจและเตรียมแผนแบบคนเมืองที่เข้าใจโลก โดยไม่ทำให้ตัวเองประสาทเสีย มันทำกันอย่างไร เพื่อให้ปี สองพันยี่สิบหก นี้ เป็นปีที่เราไม่ได้แค่รอด แต่เราจะอยู่อย่างเข้าใจและมั่นคง บนพื้นฐานของความจริง คุณรู้ไหมครับ การที่เราไม่มีแผนสำรอง หรือการที่เรามัวแต่ทุ่มเทให้กับแผนเดียวจนหมดหน้าตัก จริง ๆ แล้วมันไม่ได้แปลว่าเราไม่รอบคอบเสมอไปหรอกครับ แต่มันคือกลไกการเอาตัวรอดของสมองเรานี่แหละ สมองของคนเมืองที่ต้องโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างเข้มข้น งานที่ต้องส่งพรุ่งนี้ ยอดขายที่ต้องปิดเดือนนี้ หนี้สินที่ต้องจ่ายสิ้นเดือน ทุกอย่างมันเร่งเร้าจนสมองไม่มีพื้นที่ว่างพอให้จินตนาการถึงทางเลือกอื่น สมองสั่งให้เรามองตรงไปข้างหน้า เหมือนม้าแข่งที่ถูกปิดตาด้านข้างเอาไว้ เพื่อให้เราวิ่งไปถึงเส้นชัยที่สังคมกำหนด เพราะฉะนั้นถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าตัวเองหัวชนฝา หรือรู้สึกว่าถ้าทางนี้ตันฉันก็ตาย อย่าเพิ่งโทษตัวเองเลยครับ มันคือปฏิกิริยาปกติของคนที่กำลังวิ่งมาราธอนในชีวิตจริง แต่ในเมื่อตอนนี้เราหยุดพัก เรามีเวลานิ่ง ๆ อยู่กับตัวเอง เราลองมาถอดที่ปิดตาคู่นั้นออกกันดูไหมครับ มุมมองใหม่ของการเตรียมตัวรับมือกับความไม่แน่นอนในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ผมอยากให้คุณมองมันเหมือนการจัดกระเป๋าเดินทางครับ
แผน A คือแผนการท่องเที่ยวหลักที่เราอยากไป เราอยากไปดูซากุระ เราอยากกินร้านอร่อย นี่คือความฝัน คือ passion คือสิ่งที่เราทุ่มเท แต่เราทุกคนรู้ดีใช่ไหมครับว่า บางทีฝนก็ตก บางทีร้านก็ปิด บางทีกระเป๋าก็หาย แผน B และแผน C จึงไม่ใช่การแช่งให้ทริปนี้ล่ม แต่มันคือร่มพับคันเล็ก ๆ ที่เราพกติดตัว คือยาสามัญประจำบ้านที่เราติดกระเป๋าไป คือประกันการเดินทางที่เราซื้อทิ้งไว้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้หนักหนาอะไรเลยครับ แต่มันทำให้เราเดินเที่ยวได้อย่างสบายใจ เราไม่ต้องคอยพะวงมองท้องฟ้าตลอดเวลาว่าฝนจะตกไหม เพราะเรารู้ว่าถ้าตกเราก็แค่กางร่ม แล้วเราก็เดินต่อได้ อาจจะเปียกนิดหน่อย แต่ทริปไม่ล่มแน่นอน การตั้งหลักใหม่แบบอ่อนโยนในปีนี้ ผมอยากชวนให้ลองทำสิ่งที่เรียกว่า Scenario Planning แบบฉบับคนใจบางครับ ไม่ต้องเขียนลง Excel ไม่ต้องทำเป็น Presentation แค่นอนคิดเล่น ๆ บนเตียงนุ่ม ๆ นี่แหละครับ ลองคิดดูสิครับว่า ถ้างานหลักที่เราทำอยู่เกิดมีปัญหาขึ้นมาจริง ๆ ทักษะอะไรในตัวเราบ้างที่ยังขายได้ อาจจะไม่ใช่งานที่หรูหรา อาจจะเป็นงานอดิเรกเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เราเคยทำและมีความสุข การชงกาแฟ การเขียนคอนเทนต์ หรือแม้แต่การขับรถ นี่คือร่มคันเล็ก ๆ ของคุณครับ หรือถ้าเงินเก็บก้อนนั้นต้องถูกดึงออกมาใช้ก่อนกำหนด เราจะลดรายจ่ายส่วนไหนได้บ้าง โดยที่เรายังมีความสุขอยู่ นี่คือยาสามัญประจำบ้านครับ การคิดแบบนี้ไม่ได้ทำให้เราจนตรอกครับ แต่มันทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองที่หลากหลายขึ้น เราไม่ได้มีค่าแค่ในฐานะพนักงานบริษัทตำแหน่งนี้เท่านั้น แต่เรายังมีค่าในฐานะคนทำขนมอร่อย คนที่เล่าเรื่องเก่ง หรือแม้แต่คนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เมื่อเราเห็นว่าเรามีตัวตนสำรองหลาย ๆ แบบ ความกลัวที่ว่าถ้าล้มแล้วจะเหลือศูนย์ มันจะค่อย ๆ จางหายไปครับ แผนสำรองที่ดีไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเหมือนแผนหลักครับ มันแค่ต้องดีพอที่จะประคองเราในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่าน มันคือฟูกกันกระแทกที่อาจจะไม่นุ่มเท่าเตียงนอน แต่มันก็ดีกว่าพื้นปูนแข็งๆแน่นอน และฟูกนี้แหละครับ ที่จะทำให้เราลุกขึ้นยืนใหม่ได้เร็วขึ้น การเตรียมแผน B หรือ C ยังช่วยฝึกให้เราเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นทางใจ หรือที่เรียกว่า resilience ซึ่งเป็น skill ที่สำคัญที่สุดของคนเมืองในยุคนี้ครับ คนที่ยืดหยุ่นได้ คือคนที่ล้มแล้วไม่แตกสลาย เหมือนต้นไผ่ที่ลู่ไปตามลมพายุ แต่ไม่หักโค่น ต่างจากต้นไม้ใหญ่ที่แข็งทื่อ ที่พอลมแรงๆมาทีไรก็โค่นล้มถอนรากถอนโคน ในปีนี้ลองฝึกเป็นต้นไผ่ดูบ้างไหมครับ อนุญาตให้ตัวเองโอนอ่อนผ่อนตามสถานการณ์ แผน A ไม่ได้ดั่งใจก็เลี้ยวไปแผน B ถ้าแผน B ยังติดขัด ก็ยังมีแผน C รองรับ การเปลี่ยนแผนไม่ใช่ความล้มเหลวครับ แต่มันคือการปรับตัวเพื่อความอยู่รอด มันคือความฉลาดของสิ่งมีชีวิต และที่สำคัญที่สุด อยากให้จำไว้เสมอว่า ไม่ว่าแผนไหนจะพัง ตัวคุณยังคงอยู่ครับ ลมหายใจของคุณ ความสามารถในการเรียนรู้ของคุณ หัวใจที่ยังตื้นตึกตักของคุณ สิ่งเหล่านี้คือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ที่ไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจไหนก็แย่งชิงไปไม่ได้ ตราบใดที่คุณยังรักษาใจดวงนี้ไว้ได้ คุณจะสร้างแผน D แผน E หรือแผน Z ขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ค่ำคืนนี้ก่อนที่คุณจะหลับลงไป ลองถามตัวเองด้วยคำถามเบาๆเหล่านี้ดูนะครับ ไม่ต้องรีบตอบ ปล่อยให้คำตอบมันค่อยๆ ผุดขึ้นมาในความรู้สึก ถ้าตัดชื่อตำแหน่ง ตัดเงินเดือน ตัดหัวโขนที่สวมอยู่ออกไป จริง ๆ แล้วเราเก่งเรื่องอะไรนะ อะไรคือความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่ต่อให้ไม่มีเงินมากมาย เราก็ยังหาความสุขจากมันได้ และถ้าพรุ่งนี้โลกหมุนเปลี่ยนทิศทางไป เราพร้อมที่จะหมุนตาม หรือเราจะยืนขวางมันไว้ คำตอบของคำถามเหล่านี้อาจจะเป็นร่มคันเล็กๆ เป็นแผนสำรองฉบับกระเป๋า ที่จะทำให้คุณตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ด้วยความรู้สึกที่เบาสบายขึ้น มั่นคงขึ้น และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปี สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ อย่าลืมนะครับ การเตรียมพร้อมไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้าย แต่มันคือการบอกรักตัวเอง บอกว่าเราจะดูแลหัวใจดวงนี้ให้ปลอดภัย ไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณนอนหลับได้อย่างสนิทใจ ภายใต้ความอุ่นใจที่คุณสร้างขึ้นมาเอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ ถ้าตอนนี้ทำให้ใจคุณเบาลงสักนิด หรือเห็นทางชัดขึ้นอีกหน่อย อย่าลืมกดติดตามเมืองใหญ่ใจบางไว้เป็นที่พักใจของคุณในวันที่เหนื่อยๆนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ